สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงถนนสมเด็จเจ้าพระยาด้านหน้าก็เป็นถนนเชียงใหม่ ถนนเชียงใหม่นี่ก็เป็นถนนเชียงใหม่ที่อยู่ตรงคลองสานนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเชียงใหม่ที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะ ด้านขวามือนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับสถานีคลองสาน ก็เป็นทางเข้าวัดทองธรรมชาติ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมากันที่ ล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ริมถนนเชียงใหม่ สำหรับล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเนี่ยเขาก็ตั้งอยู่ เรียกว่าท้ายสุดของถนนเชียงใหม่เลย ด้านนู้นก็เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราเข้ามาดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ
ผมก็ยังไม่รู้เลยครับเขาตกงานแล้วเขาหยุดก็ตกงานแล้วครับ
ผมก็เดินมาด้านในนะครับก็มีประชาชน เข้ามานะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพถ่ายรูปกัน บรรยากาศด้านในก็เป็นแบบสไตล์แบบ อาคารแบบจีนนะครับ ก็จะมีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ในส่วน อาคารในด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะเป็นอาคารที่สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นอาคาร ที่มีอยู่สองฝั่งนะครับ ถ้าเราเดินตรงไปก็จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผมจะพาเพื่อนๆนะครับดูบรรยากาศด้านล่างแล้วก็บรรยากาศ บนอาคาร หลังจากบริษัท แอสเสท เวิลด์ คอร์ป จำกัด มหาชนหรือ AWC ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจในเครือของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี ประกาศแผนพัฒนาที่ดินแปดไร่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่อาศัยด้วยวงเงินลงทุน สามพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท ประกอบด้วยค่าเช่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท และเงินลงทุนพัฒนาโครงการอีก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท เพื่อพัฒนาโครงการคุณภาพที่มีมาตรฐานใหม่สำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญของคนรักสุขภาพ ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้านสุขภาพจำนวนมากจากทั่วโลก จะเปิดบริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือจะเปิดตรงล้งเนี่ยแหละครับ โดยโครงการนี้นะครับทาง AWC ก็จะมีการเช่าที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างตั้งอยู่บริเวณถนนเชียงใหม่ เขตคลองสานกรุงเทพ ปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ตั้งของล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า จากบริษัทหวั่งหลีจำกัดระยะเวลา หกสิบสี่ ปีด้านบนอาคารชั้นสองนะครับ ก็จะมีป้ายสีดำๆนะ ก็จะมีข้อความนะครับ แต่งเป็นบทกลอนตอนนี้ก็มีการเซ็นสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยบริษัทหวั่งหลีก็จะมีการส่งมอบการครอบครองพื้นที่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็อีกประมาณหนึ่งเดือน ทางล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ ก็จะเปิดให้บริการถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็จะปิดตัวแล้วนะครับ ท่านใดที่จะไปนะครับ จะไปท่องเที่ยวหรือไปดูครั้งสุดท้ายนะครับ หรือยังไม่เคยมาเนี่ย ก็ขอให้มาที่ล้งกันนะครับ เพราะว่าเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ อีก สามสี่ วันนี้ก็จะปิดแล้วนะนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มากันได้ การเข้ามาเที่ยวชมก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ก็สามารถจะเดินเข้ามาจากถนนเชียงใหม่ ที่อยู่ตรงใกล้ๆกับรถไฟฟ้าสายสีทองสถานีคลองสานก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ เขาก็จะ ปิดไปเลยนะครับวันที่สามสิบก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เพื่อเคลียร์พื้นที่นะครับส่งมอบพื้นที่ให้กับ AWC ในส่วนของศาลเจ้าแม่หม่าโจ้วก็ยังเปิดให้มาสักการะกันได้อยู่ โครงการล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับเขาก็เปิดครบสี่ปีในวันที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ครบสี่ปีเลย ก็เปิดมาตั้งแต่นะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อย หกสิบ นะครับตอนนี้ก็ได้สี่ปี บรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับของนักท่องเที่ยวเริ่มลดลงไปเรื่อยนะตั้งแต่เกิดการระบาดโควิด สิบเก้า รอบแรกนะครับจนมาถึงรอบที่สามคนก็มาเที่ยวเยอะในช่วงวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์ แต่ก็เหลือ แค่หลักร้อยนะครับต่อวันจากเมื่อก่อนเป็นพันเลยนะ เป็นพันคนเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยหลังระยะหลังนะครับในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็เหลือประมาณ ร้อยคนนะครับต่อวัน ตอนที่มีหลักพันเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็มีทัวร์ต่างประเทศไงครับ ก็มีทัวร์จีนด้วยก็ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยดีนะครับคนมาเที่ยวกันเยอะ เดี๋ยวผมขึ้นอาคารอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้เป็นฝั่งบริเวณศาลเจ้าแม่ เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นสอง อาคารตรงนี้นะครับก็เชื่อมต่อถึงกันหมดเลยนะ เป็นทั้งหมดสามด้านนะครับ เราก็สามารถจะเดินเชื่อมถึงกันนะครับได้ทั้งสองฝั่ง ผมเดินขึ้นมาด้านบนนะครับก็เห็นมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง ลองเดินเข้าไปดูสักหน่อย ก็เป็นห้องที่มืดๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่น่าไว้ใจนะครับเกิดมีอะไรมากัดคอผมผมว่าผมเดินออกดีกว่า อาคารชุดนี้ผมดูแล้วจะมีสภาพที่ ใหม่กว่านะครับ กว่าอาคารที่อยู่ตรงแถว ยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพ แล้วก็ทางขึ้นลงบางจุดเขาก็กั้นเชือกไว้ คือเราไม่สามารถจะขึ้นมาได้ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน แล้วก็ล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับโครงการก็จะเป็นการท่องเที่ยวแนวแบบเชิงวัฒนธรรมนะ ที่ต่างชาติและก็คนไทยก็ชื่นชอบเป็นการพลิกฟื้นอดีตท่าเรือห้วยจุ้งหลง ท่าเรือกลไฟริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีบทบาทสำคัญของสยาม ในสมัยรัชกาลที่สี่ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยและก็จีนที่มีการค้าขายสินค้าผ่านการขนส่งทางน้ำ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับการพัฒนา จะยังคงโครงสร้างอาคารเก่าไว้นะครับ ท่านที่เห็นนะครับโครงสร้างนี้ก็อย่ากังวลนะครับเขายังคงเก็บไว้ จะมีการพัฒนาในพื้นที่นะครับที่สร้างใหม่จะอยู่ในโซนแถวๆริมน้ำนะครับเขาจะไปสร้างแถวนั้นมากกว่านะตรงนี้เป็นที่ทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ ควรอนุรักษ์ไว้นะครับทางโครงการใหม่เนี่ยเขาก็จะก็เก็บรักษาไว้ นี่ก็เป็นทางเข้าล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า จากถนนเชียงใหม่ ผมมาที่ ล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับก็เป็น วันพฤหัสบดีนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ก็มาดูบรรยากาศนะครับวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยา จากท่าเรือหวั่งหลี สำหรับล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาถ่ายคลิป แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางเข้ามา ก็ไม่เคยได้เข้ามาเลยนะครับผ่านไปผ่านมา เวลาเดินทางด้วยเรือด่วนเจ้าพระยาก็จะมองเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เข้ามาสักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาที่ล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เพื่อถ่ายทำคลิปวิดีโอ ชุดนี้ หลายๆที่นะครับหลายๆจุดผมก็จะ เก็บรวบรวม สถานที่ต่างๆนะครับ ที่เริ่มเปิดหรือว่า กำลังจะปิดตัวลง ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศที่ล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก็คงมีความสุขนะครับคลิปนี้ก็พาเดินเที่ยวชม ดูบรรยากาศนะครับแบบ สไตล์แบบ ผสมผสานนะครับเชิงวัฒนธรรมแบบไทยจีน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ